สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้เรามาคุยกันนะคะถึงเทพเจ้านะคะของจีนท่านหนึ่งที่ก็เป็นที่คุ้นกันกับพวกเรามากๆนะคะ อย่างหวานก็ดูเรื่องราวเกี่ยวกับนาจานะคะ เกี่ยวกับท่านมาตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็ก แล้วก็จำได้เลยว่าความรู้สึกที่ดูตอนเป็นเด็กก็คือแยกเพศไม่ออกตกลงแล้วเด็กน้อยที่เรามองอยู่ในโทรทัศน์นั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ นี่คือความรู้สึกตอนเป็นเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยหวานๆค่ะ <laughs> พอโตมานะคะ เมื่อปี สองพันยี่สิบ นี้ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ถือว่าดีเนาะ สร้างมาได้ดีทีเดียวค่ะ แล้วก็ที่ประเทศจีนนะคะ ก็เรตติ้งก็ดีมากๆนะคะ ทะลุ แปด ขึ้นไป ส่วน International ก็ประมาณ เจ็ดจุดห้า นะคะ ก็ถือว่าไม่เลวค่ะ สำหรับประเทศไทยนั้นนะคะ เวอร์ชั่นที่น้องเจียงเล่นเจียงอี้อี้นะคะ ในปีสองพันยี่สิบ ก็เข้ามาในประเทศไทยหลังจากที่ฉายจบในประเทศจีนไปแล้วหลายเดือนเหมือนกันนะคะ หก หก เดือนได้มั้ง แล้วก็เข้ามาที่ประเทศไทย แล้วก็มีทั้งศัพท์ไทยแล้วก็พากย์ไทยด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูนะคะ เรื่องนี้แนะนำนะ ดูแล้วสนุกนะคะ เพราะว่าพล็อตเรื่องสนุกมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ เกี่ยวกับตำนานของเทพเจ้าเนี่ย หรือว่าเทพพิชิตมารผู้ทรงอิทธิฤทธิ์นะคะ นาจาก็เป็นอีกหนึ่งเทพเจ้าที่ได้อยู่ในหมวดหมู่นี้ด้วยแหละนะคะ ก็ตำนานเนี่ยก็มีเล่าขานกันมายาวนานมากๆเลยในเรื่องราวของความเก่ง ความกตัญญูนะคะ คือนาจาเนี่ยสามารถที่จะแล่เนื้อตนเองเอาไปคืนแม่แล้วก็เลาะกระดูกมาคืนพ่อได้ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเรียบเรียงกันละกันว่าเรื่องราวเกี่ยวกับเทพที่มีอิทธิฤทธิ์มากอย่างนาจานี้เป็นอย่างไรนะคะ ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องอิทธิฤทธิ์แล้วก็ไม่แพ้เทพองค์อื่นเช่นเดียวกันค่ะ ตามตำนานแล้วนะคะ ตำนานนาจาก็มีนามบนสวรรค์ว่าหลินจินจือมาจุติยังโลกมนุษย์เพื่อมาปราบเหล่าปีศาจบนโลกมนุษย์นะคะ เมื่อมาจุติบนโลกมนุษย์แล้วเนี่ยนาจาก็เป็นบุตรของหลี่เจงนะคะ ก็คือแซ่หลี่ มีตำแหน่งใหญ่เป็นถึงแม่ทัพเลยล่ะ แล้วผู้คนในสมัยนั้นนะคะ ก็จึงเรียกหลี่เจงว่าแม่ทัพหลี่ค่ะ แล้วก็มารดานะคะ ก็มีนามว่านางหึ่นสีตอนที่นางเนี่ยให้กำเนิดนาจานั้นก็ออกจะแปลกประหลาดค่ะ เพราะว่าคลอดออกมาเป็นลูกแก้วก่อนนะคะ จนแม่ทัพหลี่ก็ตกใจคิดว่าเป็นปีศาจมาเกิดค่ะ จึงใช้กระบี่เนี่ยฟันจนลูกแก้วแตกออกมาเป็นเด็กน้อยที่มาพร้อมกับห่วงทองคำนะคะ ก็ถ้าเรียกตามศัพท์สมัยใหม่ก็คือท่านนาจานี่เกิดมาพร้อมกับ prop เต็มไปหมดเลยนะคะ มีห่วงทองคำมีลูกแก้วมาด้วยค่ะ ตอนเด็กนั้นนะคะ นาจาก็จะมีอิทธิฤทธิ์อย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าเมื่อนาจาได้ไปเล่นน้ำทะเลแล้วก็เหวี่ยงผ้าแพรค่ะ ตีบนน้ำทะเลเนี่ยก็เกิดการสั่นสะเทือนไปจนถึงโลกบาดาลนู่นเลยนะคะ จนลูกชายของเจ้าสมุทรก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนั้น แล้วก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาค่ะ ก็จึงได้ส่งทหารบาดาลนั้นไปจัดการไปดูซิใครทำนะคะ แต่ก็ถูกนาจานั้นเหวี่ยงผ้าในมือไปโดนทหารเหล่านั้นจนตายเดี้ยงไปค่ะต่อมานะคะ ลูกชายของเจ้าสมุทรก็สงสัยว่า เอ้าทำไมล่ะเหล่าทหารเนี่ยหายไปนะคะ จึงได้เข้าไปข่มขู่นาจาด้วยตนเอง แต่ก็กลับถูกนาจาเนี่ยเหวี่ยงผ้าแพรในมือแล้วก็ฟาดเข้าไปเต็มๆจนตายไปอีกค่ะ ทางฝั่งของเจ้าสมุทรเมื่อรู้ก็เกิดอาการเสียใจนะคะ ลูกชายตายค่ะ คือลูกชายได้สิ้นชีพไปแล้วโมโหเกรี้ยวกราดนาจานะคะ แล้วก็ได้บอกกับแม่ทัพหลี่ว่า ลูกชายของเจ้าเนี่ยฆ่าลูกชายของข้าและข้าจะเอาน้ำทะเลมาถล่มเมืองของพวกเจ้าให้สิ้นซาก ตอนนั้นนะคะก็ประจวบกับนาจามาได้ยินที่เจ้าสมุทรนั้นพูดกับพ่อตนพอดี ก็เลยได้เดินทางตามเจ้าสมุทรไปยังเมืองบาดาลเลยค่ะ ก่อนจะถล่มเมืองบาดาลนะคะ ก็เสกเจ้าสมุทรให้กลายเป็นงูเขียวซะก่อน จากนั้นก็นำเอ็นนะคะ เส้นเอ็นมังกรแล้วก็งูเขียวเนี่ยกลับมาบ้านค่ะพอกลับมาบ้านเนี่ยแม่ทัพหลี่รู้เรื่องที่นาจาไปถล่มเมืองบาดาล แล้วก็ฆ่าเจ้าสมุทรก็ว่านาจาเป็นการใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวต้องเกิดเรื่องเดือดร้อนแน่ๆเลย ทำให้นาจาเด็กน้อยตอนนั้นน้อยใจมากค่ะ ก็เลยแล่เนื้อตนเองคืนแม่ไป แล้วก็เลาะกระดูกมาคืนพ่อนะคะ จนเสียชีวิตค่ะ เมื่อเป็นวิญญาณนะคะ ก็ไปเข้าฝันแม่ให้สร้างศาลให้หน่อย พอพ่อรู้ก็โกรธค่ะ ทำลายศาลทิ้งไปเลยนะคะ นาจาก็ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ดังนั้นค่ะ นาจาก็จึงเดินทางไปบอกกับเซียนซือจุนค่ะ เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือให้ชุบชีวิตเขาขึ้นมาใหม่หน่อย เซียนซือจุนก็เห็นว่านาจานั้นมีความสามารถ สามารถที่จะปราบพูดผีปีศาจได้ก็อ่ะให้โอกาสค่ะ จึงได้ช่วยเหลือนะคะ โดยการที่ใช้ก้านบัวมาเป็นกระดูกค่ะ รากของบัวเป็นเนื้อหนัง ใยบัวนั้นแทนเส้นเอ็น แล้วก็ใบบัวมาเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ ชุบชีวิตของนาจาได้สำเร็จนะคะ เรื่องราวเนี่ยตำนานของนาจาก็จะมีเพียงเท่านี้ที่เป็นหลักๆเลยนะคะ ก่อนจะว่าด้วยเรื่องของการที่มีอิทธิฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศ แล้วก็มีกงล้อไฟด้วยนะคะ ก็คือ prop เยอะนะคะ prop ท่านเยอะสำหรับนาจาค่ะ ห่วงก็มีหอกก็มีเป็นอาวุธนะคะ เง็กเซียนฮ่องเต้ก็ทรงแต่งตั้งให้เป็นจงตันหงวนโซยค่ะ ก็เป็นแม่ทัพสวรรค์อีกด้วยนะคะ สำหรับนะคะท่านแล้วก็ถือว่าเป็นเทพอีกองค์หนึ่งที่เก่งฉลาดแล้วก็มีฤทธิ์มากจริงๆค่ะยังเป็นที่รู้จักของชาวไทยเป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะก็ตามตำนานแล้วนะคะเป็นบุตรของเทพเจดีย์เนาะมีหลายๆตำนานเช่นเดียวกันมีนามบนสวรรค์ว่าหลินจินจืออันนี้เหมือนกันนะคะท่านมาจุติบนโลกมนุษย์ก็คือวันที่เก้าเดือนเก้าตามปฏิทินจีนค่ะกำเนิดในยุคของราชวงศ์ซางอ่าถ้าเพื่อนๆจำได้ราชวงศ์ซางคือราชวงศ์ที่โอ้โหดึกดำบรรพ์นะคะเก่าแก่เก่าแก่ของประเทศจีนนู่นละค่ะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็พอจะมีนะคะสำหรับราชวงศ์ซางแต่ก็น้อยมากๆเลยค่ะมาพูดถึงทางด้านความเชื่อกันบ้างนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของการใช้วิจารณญาณของแต่ละท่านนะคะก็มีบางท่านที่ก็บูชาองค์เทพนาจาด้วยแหละพอเชื่อกันว่าก็จะประสบความสำเร็จนะคะชนะคู่แข่งทางธุรกิจแล้วก็ขับไล่พูดผีปีศาจแล้วก็มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองค่ะก็หวานมีวิธีการบูชาเทพเจ้านาจามาฝากนะคะซึ่งก็จะมีทั้งบทสวดสรรเสริญนะคะเทพเจ้านาจาด้วยนะคะแล้วก็มีอาหารที่ควรถวายก็มีน้ำชาสามถ้วยนะคะมีส้มสามลูกแก้วมังกรสามลูกแอปเปิลแดงสามลูกแล้วก็ดอกดาวเรืองสองกำนะคะถามว่าหวานเคยบูชาไหมไม่เคยค่ะก็ดูแต่ซีรีส์นี่แหละนะคะแล้วก็ถ้ามีเป็นภาพยนตร์ก็ดูภาพยนตร์ค่ะ <laughs> ก็ไม่ได้บูชาแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าเอาข้อมูลมาฝากท่านที่เชื่อในด้านนี้อยู่นะคะก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลเนาะใครจะเชื่อก็บูชาไปนะคะใครไม่เชื่อพวกเราก็ก็อยู่เฉยๆนะคะเราก็รู้เรื่องราวเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของเรื่องของเทพเจ้านาจาซึ่งเป็นหนึ่งในเทพเจ้าของจีนนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องเอาไว้นะคะอยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วมีความสุขกันมากๆนะคะหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ